ครับลูกค้าสั่งเครื่องบินน้ำนะครับ ตอนแรกสั่งเป็นลำเปล่านะครับ ตอนนี้สั่งใส่เพิ่ม servo นะครับ นี่ชุด servo ชุด servo ทำงานปกตินะครับ นี่เลี้ยวปีกนะครับ aileron ครับ ชุด servo ทำงานปกติ up down นะครับ up down ชุด servo ทำงานปกตินะครับ rudder หางเสือนะครับ ชุด rudder ทำงานปกตินะครับ ครับสนใจติดต่อได้ที่ Facebook หนึ่งเครื่องบิน rc กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook แก้วใจนะครับ หรือเข้าไปที่เพจนะครับหนึ่งเครื่องบินเล็กหนึ่งร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรนะครับ ร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรที่เพจนะครับ หรือที่เพจหนึ่งเครื่องบิน rc Shop ครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสองสองแปดสามครับ เครื่องบินลำนี้สามารถบินได้นะครับ บินลงน้ำได้ บินวิ่งบนบกได้นะครับ แล้วก็บินได้ด้วยนะครับลำเดียวคุ้มนะครับ